เอานะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผม BLACKSTONE CHANNEL อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Stronghold Kingdom อีกแล้วนะครับผม มาครับ ก็ตอนนี้เมืองของผมเนี่ยอ่าได้ทำการอัพ rank เพิ่มมาอีกขั้นนึงแล้วนะผม จากตอนแรกที่อยู่ rank แปดตอนนี้ก็อยู่ rank เก้าแล้วนะผม แล้วตอนนี้กำลังจะไต่ rank สิบขึ้นมานะ ก็วันนี้ผมก็อ่าจะมาอัปเดตอีกแล้วนะผม เพราะว่าตอนนี้เมืองของผมเนี่ยมีพลธนูมาเพิ่มมานะผม เป็นพลธนู archer นะผม ตอนนี้เมืองผมก็ทำ archer เออทำธนูแล้วก็มา ทำทหารไปแล้วนะ archer นะเออ แล้วผมก็อ่า <coughs> ผมก็จะสุ่มการ์ดมาได้แล้วผมเดี๋ยวให้ดูการ์ด อ่ะตอนนี้ผมเปลี่ยนแอปที่ผมอัดแล้วนะเออไม่แน่ไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้จะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ถ้าแอปนี้มีปัญหาอีก ผมก็คงจะต้องโหยหาแอปที่จะอัดแล้วทำให้คลิปมันดีขึ้นต่อไป ผมได้การ์ดนี่ครับขนมปัง สี่พันห้าร้อย เอ้ยอันนี้รู้ยังเนี่ย ไม่รู้ เออเออว่าช่างมันเถอะครับ แต่การ์ดนี้มาใหม่แน่นอนนะผม ถ้าผมใช้เนี่ยผมจะได้ archer มาห้าคนนะผม เป็นการ์ดที่ถือว่าดีเลย แล้วก็แพงด้วยนะ ถ้าผมขายเนี่ยได้สี่สิบ สี่สิบเหรียญนะ เออ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะ เอามาใช้ อ่า แล้วผมก็ทำการ อ่า เรียกว่าไงดีครับ ไปตีเมือง เมืองเมืองนี้มานะผม เดี๋ยวแป๊บนึง ย้ายนี่ก่อน รำคาญ อ่ะ ท่านผู้ชมไม่เห็นหรอก แต่ผมเห็น มันเป็นเหมือนตัวจับเวลาเนาะ เออ นี่ ตรงนี้ผม เมืองนี้ผมตีมาแล้ว ผมเป็นเมืองที่ผมไปตีมานะผม ก็เรียกได้ว่าผม ไปสอดแนมมาก่อนนะ สำหรับรอบแรกตรงนี้นะ มันจะมีเขียน your scout ไอเนี่ย ผมก็ไปสอดแนมมาแล้วส่งม้าไปแล้วไปนะผม ก็สอดแนมไปเมื่อวันที่แปดนะครับ วันนี้วันที่เก้า เออ เมื่อวานวันที่แปดนะ เออ ก็วันที่แปดเดือนสิบนะ เออ ซึ่งผมก็หลังจากที่สอดแนมปุ๊บผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ผมก็ทำการตีเลยนะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมตี อันนี้ผมตีเพื่อที่จะเอานี่นะผมเรียกว่าไงเหมือนทรัพยากรเอาไว้อัปเกรด อัปเกรดที่ผมทำให้ผมได้มงกุฎอ่ะ เออ ผมก็กด battle ไปตีนะ เออ ก็ นี่ครับ นี่คือเมืองนะ ถ้าเราสอดแนวมันจะไม่รู้นะว่า เราจะไม่รู้นะว่าเมืองมันเป็นยังไง แล้วคนของเราส่งไปเนี่ย เออมัน เออ มันเสียสูญเสียไปเท่าไหร่นะ คือรู้แล้วว่า ว่าเราส่งมาเท่าไหร่และตายไว้เท่าไหร่อะครับผม แต่อันนี้คือเราจะสามารถดูอย่างนี้ได้นะถ้าเราสอดแนมแล้ว เออ ก็ส่งคนเอาไปขโมยนะผม ก็อย่างที่เห็นครับก็คือราบรื่นนะ แต่ก็ตายไปสองคน เอ้ยตายไปสอง เออ ตายไปสองคนนะ ผมส่งไปยี่สิบคน แต่กลับมาสิบแปดคนนะ แล้วก็รอบสองที่ผมส่งไปเนี่ย ผมส่งไปสิบแปดนะ แต่กลับมาแค่สิบห้า แต่รอบนี้ผมเอานี่ไง ผมเอาเรียกว่าไงนะ เป็นทรัพยากรนะ แบบหินไม้อะไรอย่างเงี้ย เออ เออ ก็ส่งไปก็ได้มาประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้มงกุฎมาด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เมืองมันนี้ผมว่าน่าจะยึดง่ายอะครับสำหรับเมืองเมืองเนี้ย ยึดง่ายเลยถ้าดูจากองค์ประกอบของเมืองแล้วที่มีแค่กำแพงแค่เนี้ย เออ ยังไงมันก็เข้ามาได้แล้วคนของเราอะ แม่งมีช่องบุโลช่องโหว่อย่างนี้ ใช่ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เอ่อ วันก่อนสำหรับเมืองเมืองนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการนี่นะ เป็นนี่ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ได้ อันนี้มัน นี่ อ่า ท่านผู้ชมจะได้ใช่ไหมว่าตอนแรกมันมีแค่สองอันนี้ใช่ไหม มีแค่อันนี้กับอันนี้นะ แล้วแต่ตอนเนี้ยมันมีอันนี้เข้ามาแล้วผม ใช่ มันขยายมาแล้วครับ มันตีเมือง มันตีไอ้เมืองร้างอันเนี้ยแตกครับผม แล้วก็ได้มายึดครองแล้วผม โหย ผมบอกเลยว่าเครียดจัดเลยนะ ไอ้นี่มันขยายภายในวันสองวันมันเนี่ยเลยครับ วันแรกมันเอาวันนี้วันที่สองมันได้อันนี้มาเลยอ่ะ ไม่ใช่วันที่สองดิ วันเดียวกันเลย เออ ใช่ แต่วันนี้วันที่เก้า วันที่แปด เออ บอกก่อน จะได้ไม่งง ตอนนี้ผมก็อาอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะเลยนะผมสำหรับเมืองของผมนะ มันดูไม่ค่อย มันดูไม่ธรรมดาแหละ เออ มันมีพลธนูมาแล้วไง เออ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือการป้องกันของเมืองผมนะ เออ เดี๋ยวผมจะทำการนี่ก่อน จัดการตรงนี้ ให้ลบออก ลบออก เป็นเป็นธนูจะดีกว่าครับ เพราะถ้าเขาส่งไอ้ทัพนี่มา ไอ้อะไรวะ ไอ้ทัพ ไอ้ที่มันเป็น ไอ้ตัวเนี้ยครับ ถือหอกอ่ะ เออ ถือหอก ถือดาบอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเราจะได้สู้ง่ายๆ อธิบายไม่ถูก อืม เอ่อ คนหนึ่ง ผมงง ลบ ลบไง อันนี้มันลบกำแพง ฮะ นี่ลบคนออก แล้วก็พลธนู อ๋อ โอเค ผมจะทำเป็นแนวยาวไง เผื่อท่านผู้ชมจะงง ผมเพิ่งจะมาเห็นปุ่มเนี่ย แนวยาวเลย เออ อย่างนี้ หล่อเท่ แล้ววะเนี่ย ไม่ได้เหรอ สิบคนแล้ว ผมจุทหารที่มากันได้แค่สิบคนเหรอ จะให้ผมต้องได้ยี่สิบดิ เนี่ย เออ จริงด้วย นี่เลย เราจะต้อง อืม กันแบบนี้ กันไว้แบบนี้ หล่อเท่ แต่ถ้าเขามาด้านหลังก็คือจบเลยนะ <laughs> พวกเราอ่ะ เออ แต่นี้ อันนี้เราทำให้ฝั่งนี้ไปด้านหน้าไง เออ ไอฝั่งที่มีทหารยืนอยู่อ่ะ นั่นแหละคือทางด้านหน้า แต่ผมกันรอบทิศทางไว้แล้วแหละ ก็คงยังไม่มีปัญหาอะไรมาก ผมส่งม้าไปเก็บไม้นะ เออ ตอนนี้ผมก็ทำ quest นี้อยู่นะ ไอ้ quest ที่บอกว่าต้องสร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ย ทำไป ทำไปเรื่อยๆ เงินผมหาไปเยอะมาก ตอนแรกมีประมาณพันฝากเกือบสองพันอ่ะ ผมเอาไปลงกับไอ้นี่หมดเลยอ่ะ ทรัพยากรอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาซื้อสมุดอะครับ ไอ้อันเนี้ย ไอ้คัมภีร์เนี่ยโคตรแพง ซื้อ ยิ่งซื้อเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆครับ เออ ก็ถือว่าดี อืม ระบบแม่งยาก เดี๋ยวรอผมแรงสิบเอ็ดก่อน ผมจะทำการทำนี่ได้นะ เป็นเหมือนโล่เหรอ เออ เป็นโล่นะผม เป็นชุดเกราะ เออ แล้วถ้าผมได้อีกขั้นหนึ่ง ผมก็จะสามารถทำหอก เออ ผมได้ทั้งไอ้นี่ทั้งหอกเลยเว้ย เออ ผมได้สามแต้ม ผมได้สามแต้ม ได้สามคัมภีร์มาก็ลงนี่ก็ครบเลย เออ อันนี้ครบเลย แต่ถ้าผมแรงสิบสองผมก็อัพไอเนี้ย รวด รวดเดียวเลยก็คือได้เลยเหมือนกัน ก็วางแผนไว้แล้วเรียบร้อยครับผมว่าขึ้นแรงไหนจับอะไร อันนี้เราก็มาลงกับเนี่ยครับ จุของได้มากขึ้น เออ คลัง คลังเราจะได้มีเยอะๆ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยมาทำนี่ อะไรวะ ศาสนาทีหลัง ใช้คำว่าทีหลังนะครับผม ศาสนาเนี่ย ไม่รีบ ไม่ใช่ไม่รีบ ไม่ทำด้วยศาสนา อ๋อใช่แล้วผมก็รู้นะครับว่าไอ้เชื้อโรคอ่ะ เรา ถ้าเรา ถ้าเราจะทำได้อ่ะ ถ้าเราจะทำให้มันหายไปอ่ะ มีแค่วิธีเดียวครับ ก็คือเราต้อง มันเขียนว่าชำระครับ ผม <coughs> ชำระล้างบาปครับ เออ ซึ่งเราก็ต้องอัพไออันเนี้ย ถ้าเราจะชำระล้างบาป เออ ผมงงเหมือนกัน เนี่ย เราต้องอัพอันเนี้ยครับ ไอเนี่ยชำระล้างอ่ะ เราต้องทำอันเนี้ยครับ ส่งพระเข้าวัดอ่ะ อะไรสักอย่าง งงเหมือนกัน เออ ส่งพระ มันเขียน มันอ่าน ผมไปแปลมา มันเขียนว่าอะไรวะ ส่งพระเข้าวัด เออ เพื่อชำระล้าง อะไรสักอย่างไงแหละครับ ประมาณเนี้ย เออ ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะ อัปเดตทุกอย่างเลย แต่เกมดีขึ้นนะ เพราะว่าพอมันแบบว่ามีภาษาไทย แบบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่มีภาษาไทยแบบว่าแปลอะ แบบภาษาไทยที่หมายถึงเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้แล้วอะ ผมก็มองว่าโอเคขึ้น แต่ต้องรอให้มันมีภาษาไทยเข้ามาในเกมก่อนนะ ผมก็ไม่รู้เปลี่ยนภาษาไงนะเกมเกมนี้ อ๋อ สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับ ให้เขียนว่า how to ให้กดไปที่ how how to play นะ มันจะสอนทุกอย่างเลย แทบทุกอย่างเลยครับ มันก็ไม่ทุกอย่างหรอก เอาจริงๆ แต่ก็ช่วยเราได้ ผมสังเกตว่าชุดเกราะของผมสีมันแปลกๆ ใช่ไหม จริงด้วย จริงด้วย มีสีอะไรบ้างเนี่ย โอ้แดงแป๊ดเลยเว้ย นี่เลยครับผม โคตรเท่ มองกี่ทีกี่ทีก็เท่ เฮ้ยหรือว่าสีดำดีวะ สีดำจะเข้ากับเรามากกว่า ไหนลองซื้อสีดำ สีดำไง แบบนี้ดีกว่าครับ เออ แค่มีสีแดงแค่จุดเดียวก็พอแล้ว หล่อเท่แล้ว <laughs> หล่อเท่แล้ว ผมเสียวว่าต่อไปมันจะเอาเมืองนี้ดิ แต่แต่เมืองนี้มันอ่านว่าเมืองตังใช่ไหมจะไม่ผิดตรัง T R A N G ตังใช่ไหมตรังเมืองตรัง แล้วนี่เมืองอะไร อ่านไม่ออก เรามาดูก่อน อันนี้คือ ไม่รู้อ่ะ เราไม่ค่อยรู้เรื่องจังหวัดเลยครับ ไออันนี้ โอ้นี่ไม่มีคนอยู่ น่าสนใจมาก น่าตีมาก อ่า โห ดูดิ ทรัพยากรตรงนี้มันเยอะมากนะครับ ไอ้พวกแบบ เห็นไหม ไอ้พวกถุงอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยอ่ะ ไอ้พวกเมืองที่มันย่อยๆมันก็สะดวกสบาย แต่ก็ โห ดูดิ แม่ง แม่งค้าขายกันเต็มเลยอ่ะ ผมรู้มันคือ มันไอ้นี่ครับ มันส่งทรัพยากรไปช่วย แบบว่า เนี่ยเมืองของมันแน่ๆใช่ไหม ใช่ เออ เป็นเมืองของมันครับผม มันก็เลยเหมือนส่งทรัพยากรทำให้เมืองเล็กมันยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกัน support ไปเรื่อยๆ เมืองแม่งเยอะชิบหาย อันนี้คือ ซาเวน อะไรไม่รู้ แม่งเยอะมาก มีฉะเชิงเทราปะ สมุทรสาครอะไรอย่างงี้ มีปะเนี่ย ไม่มีหรอมั้ง อันเนี้ยพัทยา ใช่ไหม เออ พัทยา เฮ้ย แม่งโคตรเท่ คนไทยชัวร์เมืองนี้ อันนี้ไม่รู้เว้ย รู้แค่ไม่ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องจังหวัดมาก เฮ้ย ถ้าเป็นประเทศลาวมันนี่ปะวะ อะไรวะ สักอย่างลืมแล้วอ่ะ ชื่อประเทศลาว อะไรเวียนกง ช่างมัน รอม้ากลับมาครับผม ส่งม้าไปเรื่อยๆอะผม นี่ดิ ตอนนี้คือถ้าดูจากภายนอกเมืองเราดูใหญ่ขึ้นนะ เออ ดูยิ่งใหญ่ขึ้น อืม เมื่อเราจะเริ่มครับ ทางสงคราม เราต้องยิ่งใหญ่ให้ได้นะในทางสงครามนะผม แหม ผมไม่อยากตี ตีได้ยัง โอ้ ตีไม่ได้ แต่อันเนี้ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยได้ชัวร์ครับผม ตีได้ชัวร์ แต่ไม่ตีครับ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ค่อยจะได้ ก็เลยไม่ค่อยจะท้าบ่อย อันนี้เมือง โอเค รู้ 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 รู้เลย ของไอ้นี่ เอาไม่ใช่เว้ย ของไอ้นี่ เออ ถ้าสังเกตดีๆ เมืองมันเยอะ ผมเล็งไว้ก่อน จะเอาอะไรดีกันแน่ ผมจะตีอีกรอบนะผม อยากได้เมืองที่มันมีทรัพยากรสูงๆหน่อย แบบใหญ่ๆ ประมาณเท่าผมอะ ประมาณใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเมืองนี้หน่อยนึง อันนี้ใหญ่กว่าผมแล้วเมืองเนี้ย เมืองนี้ใหญ่กว่าผม ไม่ค่อยมี ตีไม่ได้ไกล เฮ้ย แต่นี้ อันนี้ได้อยู่ ส่องก่อนแป๊บ โอ้โห ไม่ได้เว้ย เมืองแม่งใหญ่เว้ย แม่งลูกเยอะ อันนี้ไง ถือว่าปานกลาง ไม่น่าเกลียด เอ่อ แต่เราต้องส่งม้าไปก่อน จะได้จัดทัพถูก เอ่อ ต้องดูตรงไหน อ๋อนี่ โอ้ โดดๆเลยเว้ย นายเสร็จแล้วแน่ เราจะเซตหย่อนาย อย่าส่งทัพออกไปเลยอะนะ แต่แบบว่ากลัวว่าเมืองแม่งจะกันดีไง เออ เดี๋ยวรอผมได้ม้าผมกลับมาก่อน แต่ก็ต้องรู้นะว่าระยะมันถึงหรือเปล่า มันไกลพอควรนะ เออ ม้ามันก็ต้องมีระยะของมันนะผมที่จะสอดแนม ก็ไม่แน่ใจ ต้องเสี่ยงเสี่ยงดวงกันดู แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมสามารถซื้อที่ดินอะไรได้นะ ผมจะไม่ทำใกล้ๆนะ จะทำใกล้ๆ ใกล้ๆมันก็แหม ไม่ดีเท่าไหร่ ผมอาจจะทำตรงนี้ เออ อาจจะทำตรงเนี้ย เออ อาจจะทำตรงนี้ ไม่ตรง ไม่ตรงเนี้ย ก็ตรงนี้นะผม ใช่ แต่ว่าทำไกลๆไว้นี่แหละ เออ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเมืองใหญ่ด้วยอะ น่าทำไม่ได้หลายอย่าง เดี๋ยวก่อน หรือเราจะไปซื้อที่ดินตรงนี้วะ แล้วก็ อ่า ซื้ออาวุธจากมือนี้ แล้วก็ส่งมา เออ ส่งมา ส่งมา เฮ้ย โอเคนะผมว่า แถมมันยังใกล้กับไอ้พวกของพวกนี้ด้วย ก็ถือว่าโอเคไม่น่าเกลียด อยู่ใกล้ๆเมืองยิบย่อยแล้ว ตีสบายเลยเนี่ย เสร็จเลยเนี่ย โอเค วางแผนเรียบร้อย พร้อมปฏิบัติการ เราต้องวางแผนไว้ครับ อนาคตของเมืองเรา อีกไม่นานนี้ผมก็หมดแล้วว่า ไออันเนี้ย เออ ไอโทเค็นเนี่ย ถ้าหมดนี่โหย คิดหนักเลยเมืองเราจะอยู่ยากมากขึ้น ผมสั่งหินหรือไม้ไว้นี่แหละสำหรับเมืองเนี้ยนะ น่าจะสั่งไม้ไว้นะ เออ ประมาณพันหนึ่ง พันหนึ่งนั่นไปถึงพันชิ้นนะ เออ แล้วก็ราคาประมาณร้อย ร้อยกว่าบาท ก็ถือว่า โอ้แพงอยู่ เอาผลไม้มาแลกไม้ เอาง่ายๆ งงไหม เดี๋ยวผมต้องทำอีก อีก สมมติว่าอีก ผมต้องสร้างอีกอย่างหนึ่ง แล้ว quest ผมจะสำเร็จ ถ้าผมได้ไม้มา ผมก็จะทำมันเนี่ยแหละ ไอ้ฟาร์มมันเนี่ย ขนมปัง ทำเพิ่ม ขนมปังทำทั้งสองอัน แต่เมืองเรา โห ชีสแม่งเยอะจัด เยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงแล้ว หรือเราจะใช้การ์ดเลยดีวะ ไอ้การ์ดเนี่ย เออจำไม่ได้พลธนูเนี่ย ห้าคนนะ เสริมทัพ แต่เนี่ยเท่เลย ยืน ยืนอย่างนี้เท่เลย แต่ตอนจัดทัพไปสู้หรืออะไร ผมก็จะจัดอย่างเงี้ยแหละครับ เออ น่าจะเท่น่าดูนะ ดูจาก ดูจากแบบว่าการมองแล้ว ไป ส่งมาไปสอดแนมได้เปล่า เมืองใหญ่ก็ต้องระวังนะ เอาไปได้เว้ย เอาแล้ว โหแต่กว่าทัพผมจะถึง ขนาดตอนผมไปตีเมืองใกล้ๆตรงเนี้ยยังใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีเลยอะและไปกลับคิดดูต้องเท่าไหร่หนึ่งชั่วโมง ตาย แล้วถ้าเป็นเนี่ย แล้วถ้าเป็นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประมาณ น่าจะเดินทางมาสักสองชั่วโมงมั้ง ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ เออ แล้วไปกลับสามชั่วโมงอะไรงี้ เหนื่อยเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้าดูตีจากระยะเนี่ย ประมาณคืบ คืบหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงละ อันนี้คิดดูประมาณสามคืบ เกินด้วยบางเนี่ย ตายโหง ไม่ต้องแล้วทำมาหากิน ยกเลิกมาแล้วไหมเนี่ย ไม่ตีแล้วได้ไหมเนี่ย โอ้เนี่ยตีกลับมาได้เว้ย สวย เดี๋ยวมาตีกลับมาก่อน มาตีหาเมืองใกล้ๆ แม่แต่เมืองนี้มันก็เมืองใหญ่ ตีไม่ได้อีก เดี๋ยวซวยครับ พ่อบ้าน พ่อบ้านเขาโมโห อะไรเนี่ย กรุงไทย บ้าบอคอระฆัง อืม หาตีใกล้ๆ แถวเนี้ย เอาแถวนี้ แถวนี้ก็มีแต่เมืองเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก มองส่อหา ไม่มีเลยเว้ยที่จะตีอ่ะ ไม่ใช่ว่าเรา ไม่ใช่ว่าเราตี ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากตี แต่เราตีไม่ได้ แค่นั้นแหละ เออ เมืองใหญ่ๆมันเยอะครับ เราจะไปตีชาวบ้านเขาเดี๋ยวเขานี่อีก โมโหอีก ซวยชิบหาย โดนกระทืบ counter attack ก็คงต้องเมืองนี้ต่อไป นายจะต้องโดนเราเซยอเราไป เดี๋ยวเราส่งอันนี้ไปด้วย ยอม ยอมมาอยู่ใต้อานัตเราไหม แกต้องยอม เดี๋ยวเราก็ส่งม้าไปเอาไม้เพิ่ม ยกเลิกม้าได้ก็ถือว่าโอเคครับ อืม อยากทำอะไรเพิ่มอีกนะ แต่ทรัพยากรไม่พอ รอไม้มาส่งเดี๋ยวครับ อืม ประมาณเจ็ดนาที ก็เพราะว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ถือว่าเมืองเราตอนนี้ก็พัฒนาอีกก้าวหนึ่งแล้วก็คือ อ่า ได้ทำการส่งคนไปตีนะ เออ ยกชาวแก๊งออกไปตีเมืองแล้ว เอ้ย เดี๋ยวจะไปตีสักรอบ ต้องจัด ไม่เอา ไม่ได้ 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 เดี๋ยวเราสูญเสียมากกว่านี้ เพราะว่าคนของเรามันก็น้อยนะ เออ เวลาเก็บภาษีมันได้นิดเดียวอ่ะ ใช่คน โอ้ ผมลืมบอกไป ถ้าคนเยอะอ่ะ ถ้าคนในเมืองเยอะ ภาษีที่ได้ก็จะเยอะนะ ก็จะได้ภาษีเยอะขึ้น เออ บอกว่าเราก็จะได้เงินจากการเก็บภาษีเยอะขึ้น แต่ก็อาหารเราก็ต้องเสียเยอะขึ้น อะไรจะเสียเยอะขึ้นนะ ก็ถือว่าต้องได้กันไป ก็ว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปของผมด้วยนะ ก็ใครที่อยากเล่นกับผมนะ ก็เดี๋ยวออกไปดูเซิร์ฟก่อน ออกตรงนี้นะ อะไรไอโวโวนี่แหละ เอาไม่ใช่เว้ย ชิบหายละ ออกไปดูไงเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะ อะไรดี แย่ละ มันออก ออกนอกตรงนี้ไงเนี่ย เออว่ะ ตั้งแต่เล่นมาก็ยังไม่เคยคิดจะออกจากตรงนี้เลยครับ อันนี้จับมือหาเพื่อน เอาเฟรน แต่ไม่ใช่อันนี้ที่เราต้องทำก็คือออกจากตรงนี้ อ่า ก็เอาว่าใครที่อยากเล่นกับผมนะ เดี๋ยวผมจะ อ่า ทำการ เอ้ย <coughs> ถ้าใครอยากเล่นกับผมนะ ก็สามารถทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวผมจะบอกชื่อให้แล้วกันนะ เออ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ อ่า ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ใครที่ชอบเกมนี้ก็นะครับผม ก็ตามที่ผมบอกไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เออ เพื่อไม่พลาด เออ เพื่อ ไม่พลาดคลิปของผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็เอาเพราะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ พักก่อนนะ เออ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะทำสงครามเต็มรูปแบบนะ เออ แล้วผมก็ต้องดูส่องเมืองนี้ต่อไปนะ ว่าเมืองนี้มันจะขยายเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าสำหรับเอ็มเมืองนี่นะ ตอนนี้มันมีแค่สาม มันก็ขยายได้มาสามเมืองแล้ว เออ ไม่ดีแล้วผม ถ้าปล่อยไว้ต่อไปมันจะต้องกลายเป็น อ่า ตัวอันตรายแน่นอนครับ เพราะเมืองผมมันก็ใหญ่ ใหญ่มากกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะ มันก็เหมือนเป็นเป้านิ่งเลยนะผม มันต้องเอา มันต้องเซยอเมืองผมแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ก็เพราะว่าคลิปนี้ก็พอก่อนนะครับผม ก็ อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชมรับฟังนะ ก็โชคดีครับผม